ก็วันนี้นะครับผมถึงเวลาที่เราจะต้องมาเล่น Allain เซตดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะครับผมอันนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วนะครับ อุ้ยแรงนะ เล่นไปขี่ม้าจับตั๊กแตนอีกแล้วแค่นั้นแหละพี่ชายผม
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ ไลน์ แอท Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์
วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับผมถึงเวลาที่เราจะต้องมาเล่น Allain เซตดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะครับผมอันนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ The Beast ปรับมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น base stat หรือ passive ของ The Beast เนี่ยได้รับการเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็ The Beast เนี่ยค่าดูดเลือดเมื่อก่อนจะเป็นตัว passive หรือ skill ติดตัวนะครับซึ่งมันไม่สามารถออกไอเทมทับกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ค่าดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เข้ามาอยู่ใน base stat แล้วนะครับนั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะออกสี่เล่มนะครับมันก็จะไม่ทับกันใน base stat นั่นหมายความว่าถ้าคุณออกสี่เล่มเนี่ย มันจะได้พลังโจมตี สี่ร้อย นะครับดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าพลังชีวิตอีก สองพันสี่ร้อย หน่วยนะครับแล้วก็ได้ passive ใหม่มาก็คือการเด้งเลือดเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าโหดระดับหนึ่งเลยนะครับผมหลังจากที่ไปเล่นมาแต่ว่ามันมีแต่อยู่นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปจนจบก็น่าจะรู้ว่าแต่เพราะอะไรนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่า มันแน่นอนนะครับผมแต่ลองไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปครับไปครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
โอ้โห โอ้โหลักกิ้งหลุดพุ่ม เดี๋ยวผมออกไปก่อน แต่ไม่น่าได้ first เฮ้ยเล่นได้นะ
โจมตี
โอ้เกี่ยวไม่ทันวะ เกี่ยวทันนี่ตายเลยเนี่ย เสียดายจัด
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เฮียรูนคีนี่มันดีอย่างนี้นี่เองเว้ยได้ใช้รูนคีนาน
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ถ้าดวงเรามาดีมันก็แรงแรงนี่หว่า
ระวัง Abyssal Dragon เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้ solo queue ด้วย
ขอโทษด้วย
ผมว่าเราต้องฆ่าหรือเปล่าครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
กลับไปกันบ้านก่อน สวย ช่วยดู รอส
มันตี dark แล้วอะ ไม่ให้เว้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ตีไม่ตีไม่ตีรีบรีบ burst นะ ถ้าจะ burst อะ ผมย้อนกลับไปทันนะ
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
โอ้โห เอ็กคิว
An ally has been defeated.
ปลาหมึก เอ็กคิว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่คีครับ
อยู่ด้วยกันก่อน
object ครับ object trade object ครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
โอ้มาตีปูทำไมล่ะครับพี่ชาย object สิครับพี่ชายผม
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
พี่ชายจะรอให้มันฟาร์มมา timing เลสแล้วก็ค่อยตีเหรอครับ ไปครับ ยังไงต่อครับ ไปแล้วครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขออนุญาตเก็บเลือดนะครับจะไปเล่นต่อ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์โจมตีกำลังถูกส่งออกไป
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เล่นครับ
เว้นยับยั้งเยอะไก
โอ้ออนล็อตเลยครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โหเฟนิกซ์มาไงครับเนี่ยเอลสูไม่ต้องมาครับโอ้โหเอลสูป้อมแตกไปแล้วด้วย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โห นี่มันภัยพิบัติระดับลูกเพจหรือเปล่า
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
สวยครับ อันนี้ลิกเตอร์ทำดีครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
สวยครับ
You have defeated an enemy.
เออการบนครับพี่ชายโอ้โหตายอีก อ๋อ เซตดูดเลือดผม
ลุยแล้วนะ
โอ้โห
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โอ้โห อ๋อ
ยังคงต้องไป
โดนกันหมด โอ้โห อย่าละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทุกคนผม ให้เวลาผมฟาร์มหน่อยได้ไหม อย่าเพิ่งตายกันได้ไหม
ป้อมเลนกลางของเรา
อุ้ยแรงนะ เล่นไป เฮ้ยมันแรงจังวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้หลับอีกแล้วครับเนี่ย หลับบ่อยจัง
ช่วยดู ริกเตอร์
เฮ้ยไฟสามสามเท่ากันนะเว้ย ไหวนะเว้ยเล่นเถอะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอ้โห โอเคผมเองไม่เป็นไรพี่ชายผม โอเคพี่ ผมเองผมเอง
สุดยอด
ผมไปต่อให้ผมมีหนึ่งเล่มละ เอามีเล่นยากจัดไม่ยากครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
รวมตัว
เก็บได้ครับค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นครับพี่ชาย โอ้ กันบนนะครับ เอ้ยกลางๆด้วยครับพี่ชาย
เลนกลาง ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องเทรดป้อมคืนก่อนครับตอนนี้ พื้นที่เล่นไม่มีเลย เดี๋ยวม้าจะมาเล่นล่างนะครับพี่ชาย พี่ชายมาไหม
An enemy has been defeated.
พี่ชายมามากันไหม มากันหน่อยไหมพี่ชาย โอ้โหพี่ชายกว่าจะมา ถ้าแม่งไม่ติดอมตะผมเก็บหมดนะนี่ตายหมดแล้วตายหมดแล้วโอ้โห
เปล่งประกาย
โอเคไม่เป็นไรพี่ชาย เฮียแต่มันยืนโอ้ เลือดเจ็ดพันยืนไปหมื่นสี่ นี่เมื่อกี้ถ้ามาตอนมันติดอมตะครับเลือดม้ามันหมดอ่ะมันไม่เด้งเลือดอะดินั่นแหละข้อเสียนะของไอเดบีอะหรือการดูดเลือดอะ
Destroyed a tower.
ถ้าแบบเลือดมันหมดหลอดแล้วมันแบบกันตายอยู่ครับเลือดแม่งจะไม่เด้งเมื่อกี้ ผมเลยแบบเสียจังหวะตรงนั้นไปนะไม่งั้นจริงๆน่าจะเทรดชนะชิวๆเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าผมไหวเกมนี้ถ้าเพื่อนไม่
An ally has
ไม่ตายอะ
defeated.
เอาพี่ชายเลิกเลิกบวกเลิกบวกก่อนได้ไหมพี่
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ชาย
ไม่ใช่อาวุธสังหาร ข้างบนนี้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
โอ้โหดูเลยไม่ไม่ทัน คือผมรู้สึกว่าผมยืนนานมากนะแต่ว่า เราไปอีกหมื่นสามเป็นอีกตัวเดียวหมื่นหนึ่ง มาเล่นกับพี่ก็ได้นะเว้ยไอ้คุณเอิร์ธอะ พี่ว่าพี่ไหวหมดนะถ้ามันมีคนซ้อนสักคนหนึ่งอะ พี่ต้องการซีซีดิ เล่นกันเองพี่พี่เห็น
รวมกันเราอยู่
มันจะล้มเหลวตลอดเลยนะเนี่ยมันล้มเหลวอีกแล้ว
Been defeated.
เล่นเล่นกับพี่ไหม
Defeated.
เออเล่นเล่นเล่นกับเล่นกับพี่ไหม
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
เออ
You have defeated
ขี่ม้าจับตั๊กแตนอย่างเงี้ย
พุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy.
มาเล่นด้วยกันเถอะ อย่าเล่นกันเองเลย เดี๋ยวมันจะแพ้เอานะ มาเล่นกับผมเถอะพี่ชาย
สักวันหนึ่ง
Together with me อ่ะ
ฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
you know มาเล่นแล้วมาเล่นเพื่อนเราแล้ว
An ally has been defeated.
ข้างบนนี้
สวย
Enemy has been defeated.
อันนี้มั่ว
ของเราถูกโจมตี
ล็อกขา นี่ไงล็อกขา
Your tower has been destroyed.
นี่แล้ว ทู ดามเมส ว่าเชีย เชียเริ่มมาว่ะ เริ่มมาล่ะ
พุ่มไม้ด้วย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
โอ้โห
ไม่เสร็จฉันละ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จะตายหมดแล้วพี่สวยพี่
Enemy has been defeated.
พี่โอ้โหคนหนึ่งตีมังกรโอ้โหอี อาถรรพ์เอลสูเหรอเนี่ยเอลสูเพื่อนเพื่อนเพื่อนไฟเพื่อนเอลสูเพื่อน โอ้โห โอเคโอเค object object แจ้งเตือนการแต่งกายคืออะไรวะ
มันเปล่งประกาย
ทำทำเอเพื่อนทำ เอ้ยเพื่อนโอ้ โอ้
Enemy ultimate.
โอ้ย แจ้งเตือนการแต่งกายคือเหี้ยอะไรวะ อุปกรณ์ที่คุณเลือกส่งผลต่อการเล่น อ๋อ ไอเทมเหรอ โอฟกอกูอย่างนี้ มึงเตือนกู มึงเตือนเพื่อนกูเถอะ
สักวันหนึ่งฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
พี่พี่รอพี่
และทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
พี่ พี่รอดิ โอ้พี่เป็น
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็น
ยิง โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไร
Ally has been defeated.
สองหก โอ้โห ไม่ทัน แต่ลิกเตอร์ก็ไปแยกทำเวฟอีก
อยู่ด้วยกันก่อน
หมาตัดเลือดแล้วว่า ไม่นะ ยาเมไซกูดาเต
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แค่นั้นแหละพี่ชายผม เออ เห็นปะ อาร์ วี มันก็ง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมดเลย
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
เย้ ของไม่ทับแล้วครับ ไม่โดน report เห็นไหมครับ ของไม่ทับไม่โดน report แค่นี้เองครับ อย่างที่ผมบอก อาร์ วี ไม่ได้เล่นยาก คนไทยมันเล่นยาก จริงๆอ่ะ ผมพูดตรงนะ เล่นกับผมอ่ะ สบายเลย ผมยืนแบบโคตรนาน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ผ่านไปได้นะ การรีวิวเซ็ตดูดเลือดแบบยากลำบากที่สุดในโลกใบนี้
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย
ไม่ออกของลบสี่ออกครับออกเดอะบีหนึ่งเล่มครับ
มีไว้เพื่อปกป้อง
ออกเดอะบีหนึ่งเล่มครับ โอ้โห ถ้าผม อ่ะ ผมพูดเลย ถ้าผม สิบหกจุดศูนย์ แล้วมันลบสี่ผมติด ผมลบเกมเหมือนกัน อ่ะ ถ้าผม สิบหกจุดศูนย์ แล้วผมโดนลบสี่อ่ะ เพราะว่าไอเทมแม่งทับกันน่ะ ผมลบเกม อืม แค่นั้นแหละ ฝากไว้ให้คิส อ่ะเนี่ย damage สองแสนน่ะ แขนไม่ได้จับอ่ะ แค่นั้นแหละ คือกูเล่น ได้ สิบหกจุดศูนย์ นะเพื่อน สิบหก จุด ศูนย์ คือแม่งแต้มแม็กซิมัมอ่ะ สิบหก จุดศูนย์ damage สามสิบห้าเปอร์ รับ damage อีกสามสิบเปอร์ กูโดนลบ คือกูพูดตรงๆนะเว้ย คือ คือที่ผมออก The Beat อะ สี่เล่มอะ เพราะ stat แม่งโหดเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเกม คือ base stat อะมันจะได้ทั้งหมด สี่ร้อย พลังโจมตี ดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตอีก สองพันสี่ร้อย หน่วย และยิ่ง Allain เลือดเยอะและเลือดเหลือน้อยเนี่ย passive มันก็จะยิ่งเด้งเลือดเยอะ combo กับ The Beat The Beat คือการดูดเลือด passive Allain คือการเด้งเลือดเมื่อเลือดเหลือน้อย และยิ่ง base เลือดเยอะเลือดเหลือน้อยแสดงว่าเลือดก็ได้เด้งเยอะขึ้น แล้ว passive เนี้ยต่อให้มันทับกันผมก็ไม่ได้แคร์ครับ ผมเอา base stat What the heck Oh my gosh.